เรื่องของการดูแลปัจจุบันเรื่องของน้ำนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งฤดูฝนฤดูแล้งน้ำมีความจำเป็นแล้วก็มีความสำคัญค่ะที่เราจะต้องมีเพียงพอในการใช้ในการบริโภค
แน่นอนครับ ครับ
อบจ.ยะลาเองค่ะ ก็ได้ขับเคลื่อนเรื่องของการสร้างฝายแม้วนะคะ บรรเทาปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนทั้งช่วงแล้งแล้วก็ช่วงหน้าฝนค่ะ ซึ่งก็มีการจัดที่ลำธารบ้านซีเระในนะคะ หมู่ที่ 5 ตำบลบาโรอำเภอยะหาจังหวัดยะลาค่ะ โดยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลานะคะนายมุกตามาทานนำทีมผู้บริหารนะคะ แล้วก็ภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง รวมไปถึงพี่น้องประชาชนค่ะ เปิดโครงการสร้างฝายชะลอน้ำหรือว่าเรียกว่าฝายแม้วนะคะ เป็นการแก้ไขปัญหาภัยแล้งให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่หลังประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค และก็เรื่องของการทำการเกษตรนั่นเองค่ะ จะบอกว่าในส่วนของฝายแม้วนี้นะคะ ในทางด้านองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาหรืออบจ.ยะลาค่ะ เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปีงบประมาณ 2560 เรื่อยมาจนถึงปี 2565 ค่ะ ในพื้นที่จังหวัดยะลาทั้งหมดก็มี 4 แห่งด้วยกันนะคะ
ครับ
นั่นก็คือคลองบ้านสลาแดนะคะ หมู่ที่ 3 ตำบลห้วยกระทิง อำเภอกรงปีนัง คลองบ้านบันนังกระแจะนะคะ
อืม
หมู่ที่ 5 ตำบลทันโต อำเภอทันโต คลองบ้านกุนุงเจนองนะคะ ที่ตำบลเบตง อำเภอเบตงค่ะ และที่ลำธารบ้านยีราปันหมู่ที่ 11 ตำบลตลิ่งชัน อำเภอบันนังสตาค่ะ นี่ก็ถือว่าได้รับความพึงพอใจจากพี่น้องประชาชนนะคะ ที่เข้ามามีส่วนร่วมค่ะ